สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำสมุด จี โอ นะคะ อันนี้เป็นสมุดตัวอย่างของครูนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนำสมุดภาษาไทยอีกเล่มหนึ่งนะคะ ขึ้นมาใช้นะคะ ให้นักเรียนเขียน อ่า นี่หยิบปากกาแบบนี้นะคะ อ่า ปากกาเคมีแบบนี้นะ เขียนลงไปว่าสมุด จี โอ สวยๆนะคะ ที่สมุดของนักเรียนแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำงานกราฟิก organize นะคะ ซึ่งเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สำหรับงานกราฟิก organize นะคะ ก็คือเป็นงานที่นักเรียนจะได้สร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมา ทำประดิษฐ์ขึ้นมาเขียนขึ้นมา ใช้สีสันความคิดนะคะ ให้มีจินตนาการ จะเรียนกันแบบ บี บี แอล กันนะคะ เพื่อพัฒนาสมองของนักเรียนนั่นเองนะคะ อ่า วันนี้ครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนอยู่ สามชิ้นนะคะ ก็คืออักษร การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง อักษรต่ำ แล้วก็อักษรสูงนะคะ ครูให้นักเรียนเนี่ยตัดนะ อ่า เนี่ยนักเรียนจะต้องตัดนะคะ เดี๋ยวครูจะตัดออกมา นักเรียนต้อง ถ้านักเรียนไม่ปริ้นนะคะ นักเรียนก็วาดลงไปในกระดาษ ข้างนอกก่อนแล้วตัดไปติดในสมุดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดนะคะเนี่ย ครูจะตัดให้นักเรียนดูนะคะ อ่ะ ตัดไปตัดรอบๆนะคะ ใครที่ปริ้นออกมานะคะ ส่วนใครที่ ยังไม่ได้ปริ้นไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนวาดเองลงในกระดาษนะคะ อ่า ตีช่องแบบนี้ ตัด ตัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ เมื่อตัดออกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นๆ สามแผ่นด้วยกันนะคะ สาม สามแผ่นแบบนี้นะคะ อักษรต่ำ อักษร สูง แล้วก็อักษรกลางนะคะ ซึ่งคุณครูได้ทบทวนบทเรียนให้นักเรียนไปตั้งแต่ ที่เราเริ่มเรียนกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกผันวรรณยุกต์กันนะคะ ค่ะ พอนักเรียนตัดกระดาษเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็นำมาติดในสมุดนะคะ เป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ อ่ะ ดูนะ แนวนอน หน้าที่หนึ่ง หน้าที่สอง นะ แผ่นที่สอง แล้วก็แผ่นที่สามแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียม เครื่องมือในการผันวรรณยุกต์กันนะคะ ได้แก่ช้อนใสแบบนี้นะคะ นักบ้านของนักเรียนมีช้อนใสแบบนี้ไหมคะ อ่า ถ้านักเรียนไม่มีให้เราเตรียมถุงเนี่ยถุงแกงใสๆแบบนี้นะคะ ถุงที่บ้านของเรามาหนึ่งแผ่นนะคะ หนึ่งใบนะ อ่ะ แล้วเราก็จะไปเริ่มเขียนกันเลยค่ะ ต่อไปนักเรียนมาดู เราจะผันวรรณยุกต์อักษรกลางก่อนนะคะ อ่ะนักเรียนดูนะคะ อักษรกลาง คุณครูสอนให้นักเรียน ผันวรรณยุกต์ไปนะคะอ่ะเรามาทบทวนใหม่นะคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมคะอ่ะนี่ครูไม่ได้ใส่เด็กตายให้สองครั้งนะคะ นักเรียนมาดูอักษรกลางน่ะมีเก้าตัว นี่คืออักษรกลางทั้งหมดนะคะ นักเรียนต้อง อ่าจดจำไว้ด้วยนะคะ จะได้ผันวรรณยุกต์ถูก เรามาดูนะอ่ะเลขหนึ่งตรงนี้อ่ะมันมองไม่ชัดเนาะเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้า อ่ะวรรณยุกต์มีอยู่ห้า เท่าไหร่คะ ห้า เสียงสี่รูปนะอักษร เสียงสามัญจะไม่มีรูปนะคะเป็นแบบนี้ ถ้า อักษรกลางมีอยู่ห้าตัวเลขเลยแสดงว่าผ่านได้ครบหมดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ต่อไปนะคะครูก็จะ ใช้ปากกานะคะสีแบบนี้สีเมจิกของที่บ้านได้มีสีอะไรก็เขียนได้เลยนะคะ อ่าเขียนครูจะเขียนครูจะเลือก พยัญชนะ อักษรกลางกอไก่นี่นะคะครูเลือกกอไก่ อ่าแล้วก็ใส่สระลงไปอ่าเสียงยาวนะคะครูจะใช้เสียงยาวคือสระอา แล้วครูก็จะทาบลงไปแบบนี้ อ่ะ เลขหนึ่งแปลว่าครูสามารถผันได้ เราจะออกเสียงว่า กา ใช่ไหมคะต่อไปเสียงที่สองเราก็ทาบ เราอย่ายกนะ ใส่ไม้เอกลงไปอยู่ไม้เอกอยู่แล้วใช่ไหมคะผันว่าออกเสียงว่ากา เราก็ยกนะคะอ่าเลื่อน ช้อนลงไป กออากาไม่โทใช่ไหมคะอ่านว่าก้า ต่อไปไม่ตรี กา จัตวา กา นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะอ่าลองใหม่นะคะ เสียงสามัญไม่มีรูปกออากาอย่างเดียวนะคะกา กา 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 นะนักเรียน พอจะทำได้ไหมคะนักเรียนลองทำตามนะคะผ่านวรรณยุกต์อักษรกลางได้ ห้าเสียงสี่รูปอ่ะมาผันใหม่นะคะกา กา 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 อ่าต่อไปเราจะไปดูอักษรสูงกันนะคะ ต่อไปนะคะครูจะ เลือก อักษรสูงนะคะครูจะเลือก ขอไข่นะคะนักเรียนจะเลือกตัวไหนก็ได้นะคะพยัญชนะตัวไหนก็ได้ของอักษรสูงเนี่ยเขียนมาแล้วก็ใส่สระลงไปนะคะเราจะเลือกใส่สระ เสียงยาวก่อนนะคะเสียงยาวเนี่ยจะผันได้ อ่ะ ครูจะเลือกครูจะเขียนคำว่าขาลงไปนะคะแล้วก็ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวครูเขียนตัวเลขให้ดูก่อนเนาะมองไม่เห็น หนึ่ง สอง สามอ่ะ ดูนะคะ อักษรสูงเนี่ย เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะคะ เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ เลขสอง เลขสาม สีเทาๆ คือผันไม่ได้นะคะ ฟังให้ดีนะคะ สีเทาๆนี้ผันไม่ได้ ไม่ต้องผัน ห้าเสียงนี้ผันได้แค่สามเสียงก็คือจัตวา เอกโท เท่านั้นนะคะ จัตวาไม่มีรูปนะคะ จัตวาไม่มีรูป อ่า ไม่เหมือนอักษรกลางนะ อักษรกลางจะมีรูป เห็นไหมคะ อักษรกลางมีรูป จัตวา แต่อักษรสูงกับอักษรต่ำจะไม่มีรูป อ่ะ นักเรียนลองดู นี่นะคะ อักษรต่ำไม่มีรูป อักษรสูงก็ไม่มีรูปเช่นกัน อ่ะ เดี๋ยวเรา ลองไปฝึก ผันกันนะคะ เสียงที่หนึ่งพื้นเสียงของอักษรสูงเนี่ยจะเป็นเสียงจัตวา ครูจะใส่เลขหนึ่งก่อน เริ่มคำว่า ขา เห็นไหมคะ ขา อ่ะ ต่อไปที่สองเราจะลากมาอย่างนี้ปึ๊บ ออกเสียงว่าขา เห็นไหมคะ ขออาขา ขาไม่เอกขา ต่อไป เลื่อนมานะคะ ขออาขา ขาไม่โทค่า เห็นไหมคะ ได้แค่นี้นะคะ เราจะไม่พูดว่า คาขาค่าขาขาแบบนี้นะ ถ้าเราจะผันแบบนั้นให้เราใช้อักษรต่ำมาช่วยนะคะ อ่า ให้นักเรียนผันตามครูแบบนี้นะคะ เริ่มใหม่นะคะ จัตวานะคะ เลขหนึ่ง เอาเริ่มเลขหนึ่งนะ ขา ขา ค่า ขา ขา ค่า เป็นอย่างไรคะ พอจะ พอทำได้ไหมคะ พอเข้าใจไหมคะ ผันเป็นแล้วนะ อักษรสูงผันได้สามเสียง หนึ่งจัตวา สองเอก สามโท เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว ครูก็ให้นักเรียนฝึกท่องไปแล้วนะคะ ถ้าเรียนยังจำไม่ได้เรียนฝึกท่องใหม่นะ อ่ะ ครูจะเลือกพยัญชนะตัวไหนก็ได้ นักเรียนจะเลือกตัวไหนก็ได้ที่มา มาผันวรรณยุกต์นะคะ แล้วก็ผันให้ตรงกับ อ่ะ กราฟ ห้า ช่องนี้ อ่ะ เรามาดูซิว่า อักษรต่ำเนี่ย ช่องไหนผันไม่ได้ อ่ะ ให้เรียนลองคิดในใจดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนก่อนเนาะ ช่องไหนผันไม่ได้คะ อ่ะ ช่องสีเทาๆใช่ไหมคะ สีเทาๆผันไม่ได้นะคะ สองช่องนี้ อักษรต่ำผันได้สามเสียง นี่นะคะ อ่ะ ครูเลือกคอควายสระอาเหมือนเดิม อ่ะ เราจะมาผันเลขหนึ่งก่อน เริ่มที่เลขหนึ่ง ทุกครั้งนะคะ แล้วก็ไล่สองสามไปนะคะ อ่ะ ออกเสียงตามครูนะคะ คา ข้ามไปเลย คออาคาใส่ไม้เอกด้วย แต่ว่าไม้เอกเนี่ยจะไม่ใช่เสียงเอกนะคะจะเป็นเสียงโทนะคะจะไม่ตรงเสียงกันนะคะไม่ตรงรูปตรงเสียงนะคะอ่ะออกเสียงนะคะค่าต่อไปเลื่อนไปใส่ไม้โทนะคะค้าอ่ะต่อไปเอาใหม่นะคะคออาคาคาคออาคาไม้เอกค่านะคะคะค่าคออาคาไม้โทค้าค้าอ่ะนักเรียนอ่านนะคะเริ่มค่ะคาค่าค้าอ่าได้แค่นี้นะคะลองมาสังเกตอักษรสูงกันเมื่อกี้เห็นไหมคะนี่ถ้าเราจะผ่านให้ครบเราจะมาช่วยกันแบบนี้นะคะอ่ะมาดูใหม่นะคะขาขาค่าอ่าถ้าเรียนอยากให้ครบทำยังไงคะมาดูมาดูกันนะคานี่ขาค่าขาขาเป็นอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาฝึกผันวรรณยุกต์กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะให้นักเรียนดูซ้ำๆเลยนะคะแล้วก็ลองฝึกทำดูบ้างแล้วให้นักเรียนน่ะส่งคลิปผันวรรณยุกต์มาให้ครูดูด้วยนะคะนักเรียนจะใช้สระเราเราจะใช้สระเสียงยาวก่อนนะคะอ่าสระเสียงสั้นเนี่ยจะผันค่อนข้างยากนะคะแล้วก็ไม่เหมือนกันลองใช้สระเสียงยาวผันก่อนนะคะได้ทุกตัวเหมือนกันทุกตัวนะคะอ่านักเรียนวันนี้เราพบกันแค่นี้ก่อนนักเรียนลองไปทำดูแล้วก็ผันวรรณยุกต์มาส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้พบกันแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ